ปิงสิงหางสิงกิโลเอ้ยกิโลเอ้ยเป็นเคยลาวบอ เอ้ยลาวบอเป็นเคยพี่น้องทางสายฝั่งลาวเป็นเคยทั้งลาวปะจ้ามาจ้ามาเกี่ยวเข่าจ้า มาเกี่ยวเข่ากับอีอัมมรากากีจ้า นะคะอืม อาจารย์ตื่นถามเจ้าค่ะมีอะไรจะถามเจ้าค่ะอืม หนูชอบผัวชาวบ้านค่ะหนูชอบผัวชาวบ้านวัยรุ่นก็ไม่ชอบนะคะวัยหลอกวัยรุ่นก็ไม่ชอบนะคะผู้บอกผู้บ่าวแถวบ้านก็ไม่ชอบค่ะชอบผัวชาวบ้านนะคะผัวชาวบ้านมัน มันไม่ต้องสอนนะคะมันเป็นงานนะคะมันเชิงดีนะคะ หนูชอบผัวชาวบ้านเนี่ยมันเป็นบาปแต่ชาติก่อนไหมคะอาจารย์ ที่ ที่เราชอบผัวชาวบ้านเนี่ยมันมันเป็นบาปแต่ชาติก่อน ไหมคะอาจารย์
เป็นสันดานมึงชาตินี้จะไม่ใช่เป็นบาปแต่ชาติก่อน เป็นสันดานชั่วช้าหยาบทรามของมึงเองในชาติปัจจุบัน
แรง
เออถ้ามึงแค่ชอบเนี่ยเป็นมโนกรรม ถ้ามึงเริ่มไปแอลออนไปจีบเป็นวจีกรรมถ้ามึงไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาเป็นกายกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทางชั่วทางเลวทางทรามได้เกิดขึ้นสมบูรณ์แก่มึงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นแค่ความคิดยังเป็นแค่มโนเลิกคิดซะ อืมอันนี้เป็นแค่สันดาน อ่าถ้าทำมากไปกว่านี้จะเริ่มจะเริ่มเข้ากระบวนสันดานละ เลิกซะนะ ชอบได้กูไม่ว่านะแต่อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะกูบอกก่อนนะ อย่ามาทำเลวทำชั่วต่อหน้ากูเดี๋ยวกูก็โถนตีกระบาล
มาอุลาซ้ำซอกผัวไปนอกมันเอาหำไปนำมันไปมันเบรไปแต่หำมันเอา มันนำและฉันจัด ยังไง กาสบายดีเจ้าค่ะ อาจารย์ตื่นถามสบายดีเจ้าค่ะอาจารย์ หนูก็ว่าหนูสวยอยู่นะ ทำไมหนูไม่มีผัวไม่มีผู้ชายมาจีบ อาจารย์ อาจารย์คิดว่าหนูสวยไหมคะคิดว่าอัมอัมราสวยไหม นางคิดว่านางสวยอยู่นะ ใช่ไหม อยู่ทุ่งนาป่าข้าวค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่าหนูสวยไหมคะอาจารย์อาจารย์ตื่นถามขอถามหน่อยค่ะขอถามอาจารย์หน่อยนะคะว่าหนูสวยไหม โอ้ ว่าสวยไหมคะ
บ้านมึงไม่มีกระจกเหรอหรือบ้านมึงกระจกแตก มึงใช้อะไรส่องล่ะกูว่าบ้านมึงเนี่ยถ้าว่าจะส่องว่าสวยไม่สวยเนี่ยกระจกที่ส่องกูว่าโป๊ยโขยละมั้งกระจกแปดเหลี่ยม
เจ้าค่ะ
เสือคาบดาบ นะ นั่นแหละเสือคาบดาบที่อยู่ในกระจกคือหน้ามึง หน้ามึงที่เห็นเนี่ยส่องกระจกแปดเหลี่ยมมันนะส่องมาเห็นเป็นอะไรนะสิงโตนาเนียนะคาบดาบแปดเหลี่ยมมันนะ หน้ามึงสวยไหมล่ะลองดูนะ นั่นแหละความสวยของมึง กูบอกแล้วไงถามใครไม่ถามอย่ามาถามกูเรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนเนี่ยกูตอบหน้าแหกหมดนะ อยากได้คำตอบจากกูกูก็ตอบให้นี่ไง
ติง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 อุ้ยอาจารย์อาจารย์ค่ะ อาจารย์ ช่วงลอยลอยกระทง ที่ผ่านมานะคะ เวลาไปลอยกระทงน่ะ หลายทุกๆปีแล้วนะคะทุกๆปีเลยอ่ะ หนูยังงงๆอยู่กับค่ะอาจารย์ว่าเวลาลอยกระทงองค์ลง องค์ลง องค์ลงไปเนี่ย อันเราลอยในแม่น้ำเนี่ย เราต้องขอขมาไหมคะ ขอขมาเจ้าแม่คงคาไหมเอ่ยอาจารย์ต้องบอกเพิ่นก่อนบ่จ้า ต้องขอขมาเพิ่นก่อนบ่จ้า ย่านเป็นบาปต้องขอขมาเพิ่นก่อนบ่จ้าอาจารย์นะคะ
ทะเลาะอะไรกับเขาอ่ะ ทำไมมึงต้องไปขอขมาแม่น้ำคงคามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำแล้วมึงอยู่คอนโด
ไม่ได้ทะเลาะจ้ะ
มึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำ มึงเคยใช้กับแม่น้ำคลองแสนแสบเคยใช้เหรอ
ไม่เคยค่ะเคยเห็นอยู่แต่ไม่เคย
ไหนมึงตอบที่คนอยู่คอนโดมึงใช้น้ำแสนแสบเหรอ ไม่ได้ใช้อ้าวแล้วมึงไปขอขมาอะไรกับแม่น้ำมึงไปทะเลาะอะไรกับเขามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำคงคา มึงไปทะเลาะอะไรกับพระแม่คงคาไหนตอบกูหน่อย มึงขอขมาอะไรอ่ะนู่นขอขมาผัวขอขมาเมียมึงนู่นอยู่กับเขามาด่าเขาตลอดโขกสับเขาตลอดจิกใช้เขาตลอด นั่นอ่ะควรขอขมา ขอขมากรรมกันซะ มึงทะเลาะกับแม่มึงทะเลาะกับพ่อมึงขึ้นเสียงใส่กัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกปากไม่มีการเคารพนบนอบต่อกันมันอ่ะมึงควรขอขมาต่อเขาเพราะมึงทะเลาะกับเขามาตลอดทั้งปีมึงควรขอขมาหัวหน้าหัวหน้าควรขอขมาลูกน้อง เพราะอะไรมึงทำเรื่องไม่ดีต่อกันมาตลอดทั้งปีขอขมากันซะ มึงไปขอขมาทำไมน้ำกูไม่เข้าใจเพื่อ ขอขมาแม่น้ำแต่ใครจะมีความเชื่อมึงก็ขอขมาไปแต่นี่ไม่ใช่ความเชื่อในพุทธศาสนา กูพูดเฉพาะศาสนาพุทธนะอย่ามาวุ่นวายกับกูนะเอ้ยมันเป็นความเชื่อเขาอย่าไปดูถูกกูไม่ได้ดูถูกกูพูดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องแม่คงคาอะไร เอามาทำหาอะไรล่ะ ใครอยากจะขอขมาขอขมาไปแต่คนคนพุทธไม่ต้องไปขอขมาอะไรล่ะมึงขอขมาต่อพ่อต่อแม่มึงนู่น มึงขอขมาต่อพี่ต่อน้องมึงนู่นมึงขอขมาต่อญาติสาโลหิตญาติโกโหติกาโคตรเง่าสักการะที่มึงทำไม่ดีกับเขามึงขอขมากับสามีภรรยามึงที่มึงทำไม่ดีกับเขามาตลอดชีวิต มึงขอขมากับลูกมึงลูกมึงขอขมาต่อพ่อแม่พ่อแม่ขอขมาต่อลูกให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรแก่การขอขมา เพราะมึงทำเลวทำชั่วทำสันดานไม่ดีพูดจาไม่ดีกับคนอื่นมาตลอดชีวิตในปีหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งที่มึงทำกันมาเบียดเบียนเดือดร้อนกันมานี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรขอขมาต่อกันและกันขอโทษขอโพยซึ่งกันและกันไม่ใช่ไปขอโทษขอโพยแม่น้ำลำคลองมึงไปขอโทษทำไมมันมีคุณูปการยังไงกับมึงมันก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นธาตุปกติของโลกเป็นธาตุตามธรรมดาตามธรรมชาติการที่มึงไปขอโทษขอโพยการเรียกว่าการให้อภัยทานชนะการให้ทั้งปวงอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทานมึงขอโทษครั้งเดียวครบบริบูรณ์สมบูรณ์มึงขอโทษต่อศัตรูหมู่อาฆาตมึงขอขมาต่อศัตรูหมู่อาฆาตของมึงมึงให้อภัยกันนับจากวันนี้เป็นต้นไปสำรวมระวังไม่กลับไปทำสันดานแบบนั้นอีกนั่นแหละควรแก่การที่มึงจะขอขมาต่อบุคคลหนึ่งไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำมึงไปขอขมาทำไมแม่น้ำไม่มีประโยชน์แม่น้ำไม่สามารถทำอันตรายแก่มึงได้แม่น้ำไม่ได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแก่มึงแม่น้ำไม่ได้มีปัญหากับมึงมึงมีปัญหากับคนมึงต้องไปขอขมาคนไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำแก่มึงได้แม่น้ำไม่ได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแก่มึงแม่น้ำไม่ได้มีปัญหากับมึงมึงมีปัญหากับคนมึงต้องไปขอขมาคนไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำเข้าใจหรือเปล่าเออ
อาจารย์ตื่นธรรมค่ะมีคำถามอีกคำถามเจ้าค่ะ มีผัวมาตลอด ชีวิตก็ไม่เคยจะดีขึ้นเลยค่ะอาจารย์ ไม่เคยดีขึ้นเลยเจ้าค่ะ แก้ไขตัวเองนี่จะแก้ไขตัวเองเนี่ยชีวิตเรานี่จะดีขึ้นไหมอาจารย์ ที่ผ่านมาก็ชีวิตก็ไม่เคยดีเลยเจ้าค่ะ ชีวิตไม่เคยดีเลยกับบ้านกับเมืองเลยไม่ดีเหมือนกับคนอื่นเลยค่ะอาจารย์
ให้ถ้ามึงยอมรับความจริงในการใช้ชีวิตมึงเมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เช่นมึงยอมรับว่าตัวเองชั่วมึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีได้
ไม่ชั่วหนูไม่ใช่ชั่ว
แต่ถ้ามึงยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนชั่วให้ตายมึงก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เพราะอะไรก็มึงไม่รู้ว่ามึงชั่วดังนั้นการที่มึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางไหนก็ตามมึงต้องยอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่าเพราะอะไรเป็นเหตุมึงเจ้าชู้อ่ะแต่มึงไม่ยอมรับว่ามึงเจ้าชู้อ่ะมึงจะแก้ไขปัญหาเจ้าชู้มึงยังไง
ไม่ได้เจ้าชู
แก้ไม่ได้ดังนั้นการที่มึงจะแก้ไขอะไรมึงต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนถ้ามึงยอมรับตัวเองไม่ได้คนอื่นก็ยอมรับมึงไม่ได้เมื่อคนอื่นยอมรับมึงไม่ได้มึงยอมรับตัวเองไม่ได้มึงแก้ไขตัวเองไม่ได้ก็ไม่มีใครเอามึง
้